ดวงชะตารายวัน วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้เป็นวันของท่าน แต่ดาวอังคาร ดาวประจำตัว กลับสถิตในราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งนิจ อ่อนกำลัง ท่านอาจรู้สึกพลังงานไม่เต็มร้อย ไม่กระฉับกระเฉง หรือรู้สึกหงุดหงิด แต่แสดงออกไม่ได้ อย่างไรก็ตาม นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะในจุดที่ดาวอังคารอ่อนกำลัง กลับมีดาวพฤหัสบดี สติปัญญา ผู้ใหญ่ มาสถิตกุม ได้ตำแหน่งอุจ เข้มแข็งที่สุด หมายความว่า วันนี้เป็นวันที่ท่านควรใช้สติ และความเมตตานำหน้าอารมณ์ และความกล้า เป็นวันที่เหมาะกับการเข้าหาผู้ใหญ่ หรือการทำงานที่ต้องใช้ความเห็นอกเห็นใจ การงาน โอกาสในการทำงานวันนี้จะมาในรูปแบบการสนับสนุนจากเบื้องหลัง หรือการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ พฤหัสอุจ ในราศีกรกฎ หากท่านกำลังหางานใหม่ หรือรอการสัมภาษณ์ มีโอกาสสูงที่จะได้รับความเมตตาจากผู้สัมภาษณ์ที่เป็นผู้ใหญ่ การนำเสนอผลงานควรเน้นความอ่อนน้อม และหลักการที่ถูกต้อง แต่การประสานงานหรือการลุยงานภาคสนาม อังคารนิด อาจติดขัด หรือรู้สึกไม่มั่นใจ งานที่เกี่ยวข้องกับการดูแล บ้าน ครอบครัว อาหาร หรือการศึกษา จะโดดเด่นเป็นพิเศษ การเงิน การเงินของท่านในวันนี้ค่อนข้างมั่นคง โดยเฉพาะการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือจากครอบครัว เพื่อหัดอุจ ในราศีกรกฎ มีโอกาสได้รับผลประโยชน์จากมรดก หรือการลงทุนระยะยาวที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ แต่ควรระมัดระวังรายจ่ายที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ หรือการใช้เงินเพื่อบำบัดความเครียด อังคารนิด ความรัก คนโสด ท่านอาจได้พบเจอคนที่ดูอบอุ่น เป็นผู้ใหญ่ พฤหัส หรือดูเป็นคนรักครอบครัว กรกฎ แต่อาจเป็นคนขี้น้อยใจ หรือแสดงความรู้สึกไม่เก่ง อังคารนิด ความสัมพันธ์จะพัฒนาได้หากท่านเป็นฝ่ายแสดงความจริงใจ และให้ความมั่นคงทางใจแก่เขาก่อน คนมีคู่ เป็นช่วงที่ต้องระวังอารมณ์แปรปรวน อังคารนิด ในเรือนจันทร์ อาจมีความหงุดหงิดใจกันง่าย แต่โชคดีที่ยังมีสติ พฤหัสอุด คอยประคองความสัมพันธ์ ควรใช้เหตุผลและความเข้าใจในการพูดคุยกัน การกอดหรือการแสดงความรักที่อบอุ่นจะช่วยได้มาก สุขภาพ สุขภาพกายอาจมีอาการอ่อนเพลีย หมดแรง อังคารนิด หรือรู้สึกไม่สดชื่น ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ระวังอาการเจ็บป่วยบริเวณหน้าอก หรือช่องท้อง สุขภาพใจค่อนข้างเปราะบาง อ่อนไหวง่าย อังคารในเรือนจันทร์ แต่ยังดีที่มีสติปัญญา พฤหัส คอยดึงไว้ไม่ให้ดิ่งลึก ควรหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ตึงเครียด อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือพลังงานที่ตกต่ำและความไม่กล้าตัดสินใจ ท่านอาจรู้ว่าอะไรควรทำแต่ไม่มีแรงจะทำหรือกลัวการปะทะ จึงเลือกที่จะนิ่งเฉย จนอาจทำให้ปัญหาเล็กๆ ลุกลาม คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน เปลี่ยนจากการลุยเดี่ยว เป็นการทำงานเป็นทีม หรือการขอคำปรึกษา วันนี้การใช้ความอ่อนโยน พฤหัสกรกฎ จะชนะการใช้กำลัง อังคาร หากต้องตัดสินใจ ให้ยึดหลักความถูกต้องและปรึกษาผู้ใหญ่ การเงิน หากมีปัญหาการเงิน ให้กล้าที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือสถาบันการเงิน พฤหัสอุด ท่านจะได้รับความช่วยเหลือ ความรัก สื่อสารความรู้สึกอ่อนแอ หรือความน้อยใจออกไปตรงๆ ด้วยเหตุผล พฤหัส ดีกว่าเก็บไว้จนกลายเป็นความหงุดหงิด อังคารนิด